สวัสดีจ้ายายยายสวัสดีจ้า หนูเห็นยายวนวนเวียนเวียนแถวรถอะยาย
ที่ได้มาถ่ายเลย
จ้าหนูมาหายายผมหอมแม่ผมหอม
จ้ะ
จ้า ยายหนูเห็นยายไปวนเวียนอยู่แถวทะเบียนรถเมื่อกี้น่ะ ยายไปดูอะไรคะ
จ้ะ
ลื่นอะยายลื่นเอง
จ้ะ
เนี่ยเคยเนี่ยเคยยายโตชวนเบียดรถนะ
ถ่าย เฮ้ย จดอยู่เลขในรถ
โอ้ ยายไปจดเอาเลขเลยบ่ จดได้ยังยาย
แม่คือ คือติ้งบ้านเรางวดติ้งที่เลขเลขมาโจลประเทศแม่ให้ต้องออก
แม่นะ แม่นะ
จ้ะ
โอ้แม่อายุเท่าไหร่แล้ว
<laughs> เก้าสองก็ถูก สองศูนย์ก็ถูกรถมา
ป้าด
เออน้อยรถมา
อืมถ้ารถเข้าบ้านแม่จะถูก
จ้า
เลขเลย
จ้า
แล้วยายแล้วแม่อายุเท่าไหร่แล้วคะนี่
<laughs> อายุแปดสิบเก้า
แปดสิบเก้า
จ้า
แล้ววันนี้รถแปลกๆมาเข้ามาสองคันเลย
จ้า
ยายจดแม่จดเอาทั้งสองคันเลยบอก
จ้า
จดไว้แล้วบอก
จ้า
ไหนจดเมื่อไหร่ จดเมื่อไหร่คะยาย
จะจดอีบาน
อ๋อไปจดที่บ้าน
อ่านแล้วก็ไปจดที่บ้าน
โอ้ไปดูแล้วก็จดที่บ้านเลย
เออ
โอ้ยาย ยายชอบไหมคะ
จ้า
โอ้โห บ้านเลขที่ยายเท่าไหร่คะนี่
เอกที่ยายยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
เออ
อืม มีมีรถเข้ามาข้างบ้านยายบ้านแม่เยอะไหมคะบ่อยไหม
จ้ะให้รถมา เอา อะไรอะไรนะเขาซื้อกันที่นี่ลูกจะทำขายนะ อืม
อืม
ทำ เฮ้ย ที่รู้นั่นยัง
ทำอะไรยาย
ยี่เย่ก็มัน เสือรำเนง
อ๋อเริ่มเด้ง
เออรำเนงที่มัวนอง
ขา
มุยวมนองมีตันนองมีตันที่ใบตันเหย
โอ้ ปกตินะแม่หนูว่าจะไปหาแม่ผมหอมที่บ้าน
จ้า จ้า
แต่แม่ผมหอมแม่ผมหอมบอกว่าให้มาที่นี่
จ้า
จ้ะก็เลยตามมานี่แหละ
เออ
โอ้มาให้โชคแม่ก็ได้เนาะ
จ้า
กับทะเบียนรถ <laughs> จำได้ไหมคะตัวไหนบ้างคะนั่น
จ้า
จำได้ไหมยาย
อันนี้ก็แปดเก้าเก้าห้าเลยอันนี้ก็แปด
แม่
หก
อืม
เก้าก็สิเลย
ไปดูไหมคะไปดูไหมคะยาย
เล็กอัดเธอ อ่ะ
เนี่ยมาสองคันเลยมันตัวเดียวกันใช่เหรอยาย
เออ จ้า ออกตีสองตัวนั่นละ
โอ้ออกแต่สองตัวเอาไปดูไปดูใกล้ๆเลยค่ะยาย
เข้ามา โอนก็ สองศูนย์
หนูเห็นยายวนๆเวียนๆแถวทะเบียนรถนะ
ตายายทุกทุกงวดถ้ารถเข้ามาในบ้าน
นั่นแหละเนี่ยถือว่าโชคดีนะเนี่ย แม่ยาย โอ้ยายจดไว้แล้ว โอ้ยายเขียนตัวหนังสือได้ด้วยบอก
จ้ะ
ป๊าด นี่จดเอาแล้วยาย ขอให้ยายโชคดีเด้อยายกับทะเบียนรถ
แปดหก แปดห้า
โอ้สายตายังดีนะเนี่ย
อ่ะธรรมดาตัวน่ะ
นั่นแหละ
แม่แม่มือเลขทะเบียนเนาะ
แปดเก้าห้าเก้า
จดเอาทะเบียนรถนี่
แปดเก้า
จดเอาทะเบียนรถนี่เห็นไหม
ถ้ารถเข้า
แปด
อืม
บ้านเขาก็ทุกทุกงวด
เก้า
บอก
ทุกทุกงวด
ป้าดถูกทุกงวดเลยยาย
อืมถูกทุกงวดเนาะ
เนี่ยจดเอาด้วยเนี่ยเรียนจบปไหนละยาย
ครับก็ อืม
เรียนจับภาษี
โอ้เรียนจบปสี่
ไอ้ยะ ก็
สมัยแต่ก่อน
สมัยแต่ก่อน
ภาษีก็ออก
โอ้
นี่ครับเลข
ยายจดเอาทั้งสองคันแล้วบ่
ทะเบียน และบังเอิญด้วยครับนี่เลขทะเบียน
ค่ะ
จดเอาทั้งสองคันแล้วใช่ไหมคะ
ทะเบียน
จ้ะ
เหมือนกันเลยครับ
อันนี้ด้วยนี่
ศรีสะเกษสุรินทร์
อะไรกันนี่ครับพี่นี่
โอ้คุณยายวนวนเวียนเวียนแถวทะเบียน
โอ้ ครับ
สวัสดีครับยายสวัสดี
รถแหม
ทะเบียนรถ
บ่
ครับยาย
จ้ะ
ครับ
มาวนเวียนวนรถ
วนเวียนทะเบียนรถรถผมนี่บ่
อืม
แม่บอกว่า
ทั้งสองคันเลย
รถทั้งสองคัน
จ้ะ
ถ้ารถนายมา
รถไหนเข้ามาเลขจะออก
ที่บ้านแม่ก็โอ้
แม่บอก
อ๋อ
ตลอด คันนี้
โน่น
เลขเดียวกันเลยเนี่ย
คนอยู่
สลับที่กันเฉย
ใจห้วยทับทัน
แล้วเนาะแม่จะทำงานแล้ว
เข้ามา
ๆอืมครับ
ครับแม่ครับแม่
สาม
ครับแม่
เสร็จแล้วครับ
เออเข้ามา
เสร็จแล้วแม่
ออก
ไปไทยสาว
สองเก้า
อืม อ
จะไปอยู่แม่
สอง
ืม
เดี๋ยวตามไปแม่ไปแม่ไปทำงาน
ศูนย์ เออชุด
อืม
อืม
มุนสองศูนย์ชุดที่หลังสองเก้า
ครับ ครับผม
อืม
เออติ้งสองเก้าเก้าสอง
ถ้ารถคันไหนมา
ก็มันเจริญเต้ติ้งนางดับบาท
จ้ะ
อ๋อเราว่า
อืม
แม่
บาท
แม่ลองจะออนหรือว่าเลขนะนี่ทะเบียนรถนี่
หน่วยมัวปีสได บาทองมัวเปีย
อืม
อืม
กูน
แม่
ติ้งตามกระเต้า
อืม
ยายชอบเลขหน้าจ้ะยายมันจึงอ้อนเหมือ
เลขนะจะออนไหมอ่ะแม่อ่ะแม่
ชี้หน่อยแม่ ชี้หน่อยครับ ชี้หน่อย
เลขเลขรถนะนี่อ่ะ
ยายเจ๊ชอบเลยนะ
ปีนี้แม่ชอบรถคันไหนแม่
ชอบชอบคันไหนแม่
ชอบเลขหน้านี่
เลขนะแม่จะออนไหม
ชอบ
จ้ะจึงอ้อนเหมือยาย
อ่ะจะออนไหม
ให้
แม่แม่ชอบเลขหน้าแม่แม่
ถูกเล็กหลัง
เปลี่ยนคัน
ชอบเลขหน้า
ชอบไหมจะออนไหม
ชอบแปดหา
อืมแปด
ชอบแม่ชี้แม่
อ๋อแปดห้า
ห้า
แม่ชี้ให้หน่อย
เออ
นี่นี่
เอาชี้ชี้
จึงอ้อนล่ะ
แปดห้าเก้า
เราจะออน
จึงอ้วนแม่จึงอ้วนเลขหน้า
แม่มันจะออน
เออ
เออ
ไปบิด
ชี้รถผมเลยแม่แม่ชอบรถผม
แต่จึงอ้วนบิดบิดแต่จึงอ้วนบิดบิด
เยอะ
เออ
เลย
ทุกคนนายก็บาน
จึงอ้วนอ้อยเกมือ
นะครับผมชอบรถของผม
อืม
นี่ชอบอัน
นะครับ
อืม
นี้
อ๋อ
อืมชอบ
โอ้ชอบตัวนี้
ชอบแปดห้
ตัวนี้บ่
ชอบแปดห้า
านะครับผม
มันมีสองคันไหมยาย
แปดห้า
มันมีสองคันไหม
นี่อันนี้แม่ยั่วหน้าไหม
อืม
เอออันนี้ก็เก้าห้าห้า
โอ้
อืมเก้าห้า
อันนี้ก็เก้าห้า
แปดห้าซื้อขึ้นซื้อลง
แปด
แม่ชี้
นะท่านผู้ชม
แปดห้ากับเก้าห้า
แปดห้านะเท่านั้นนะครับผู้ชมนะครับผม
ครับ
โอ้มันก็ตัวเดียวกันเลยเนาะ
ตัวเดียวกัน
เจ๊กอยเตรา
หันหันก้นหา
ครับผม
ถ้ารถใครเข้า
กันเลย
นี่
มาจะ
อืม
เออ
ซื้อหมด
ครับก็เป็นแนวทางนะครับ
อืม เป็นแนวทางนะครับผมหนึ่งกรกฎาคม
แม่ชอบแบบนี้
แม่
ไม่
สองพัน
หากินกับรถ
เคยไปหาที่ไหน
นะครับผมแม่ชอบ
รถใครจะเข้าบ้าน
อยู่ที่
จ้ะ
แม่เลขจะออก
บ้าน
รถใคร
ตลอด
ครับ
เข้าบ้านแล้วเลขจะออกว่างั้นนะครับผม
อยู่ที่บ้านซื้อตัวเอง
ครับ
แม่ชอบรถผมนะ
ก็ ถูก
แกเลย
แม่ชอบทะเบียนรถ
แม่อายุประมาณอะไรอายุกี่ปีแม่
แกชอบ นี่ทะเบียนคันนั้นนะครับของทีมงานนะครับ
เก้า
แปดเก้าก็ตรงกับตัวนี้อีก
แม่เป็ดเก้าดูดูดูข้างหลังนะแม่เห็นไหม
ครับผมของ
เออ
เป็ดเก้า
ของบาวศักดิ์ Channel นะครับคันนี้เออ
อู้เป็ดเก้า
เออนุ่งเป็ดเก่า
ท่าน
อายุมายุแก่
ยศตัวเป็ดเก่า
นี่เป็ดเก้าทะเบียนรถคันนี้
คนแม่คนแม่ท่านชอบครับนี่
ทางเออ ช่วยมัวปะเตียเม
เก้าห้าเก้า
เออเคยมัวได้แค่
จ้ะ
เออยัว
นี้กัน
พี่วันนี้ยายอายุเท่าไหร่พี่วันนี้
เวอร์ปะทัดบาง
เป็ดเก้า
เออเป็ดเก้า
ครับ
ยายยายอายุแปดสิบเก้าปีบ่
จ้า ตอนนี้เองโซ่เฮยก็ชกเต่า
จ้ะ
ได้อยู่ หกสิบ
อืม
เออ
ถูกไหม
จ้า
อ๋อ
ถูกสองตัว
ครับ
ถูกไปสองตัวนะ
เห็นวันนี้ เห็นเมื่อกี้แม่ชี้ตัวไหนนะตัวนี้บอก
อ่าน
โอ้แปดห้านะครับคุณผู้ชมครับแนวทาง
เคยออกแต่เลขข้างหลังเลขมาน่ะ
อืม อืม
ออกแต่ข้างหลัง สองเก้าสองเลยนี่
อืม
อืม
สองศูนย์ก็ออกสองศูนย์
จ้ะ จ้ะ
ครับ
สอง
ค่ะก็แนวทางของคุณยายหรือคุณแม่นะคะ อายุ แปดสิบเก้า ปีนะคะ ท่านก็ ชอบนะคะชอบเอ่อ โชคลาภนะคะท่านชอบเสี่ยงชอบเล่นนะคะ เอฟ ซี เนาะก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลนะแล้วก็ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสำหรับคุณยายหรือคุณแม่นะคะ เอฟ ซี เนาะท่านได้โชคเรื่อยนะคะ ท่านบอกว่าถ้ารถคันแปลกๆนะคะเข้าบ้าน ท่านจะมีโชคนะคะ เอฟ ซี ตอนแรกแอดมินก็ ไปตามแม่ผมหอมนะคะที่บ้านนะคะแต่ว่า แม่ผมหอมท่านไม่ว่างนะท่านก็ มา ทำนะอ่า เขาเรียกอะไร เอฟ ซี ดักแด้นะคะท่านผู้ชมเนาะ ซึ่ง จะ มาช่วยคุณยายนี่แหละซึ่งเป็นญาติพี่น้องกันนะคะมาช่วย ให้ดักแด้กินไม้มนนะคะท่านผู้ชมแล้วก็ ต่อจากนั้นก็จะทำเป็นผ้าสิ้นไหมนะคะท่านผู้ชมเนาะโอ้หลายขั้นตอนนะคะ เอฟ ซี แม่ผมหอมไม่เคยว่างเลยนะคะท่านก็ขยันมากนะคะแล้วก็ เลยโทรให้แอดมินนะคะมาตามที่บ้านของ ญาติพี่น้องของแม่ผมหอมนะคะท่านผู้ชมก็เลยมาเจอยายแปดสิบเก้าปีนะคะท่านผู้ชมคะ แล้วก็ อ่ะ มาตามแนวทาง นะคะของคุณยายด้วยนะคะท่านผู้ชมเนาะมาเจอคุณยายชอบ อ่าชอบเล่นนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็เล่นไม่เยอะนะคะท่านผู้ชมก็ตาม ที่ยายเล่นนะคะก็ไม่เกินสิบบาทว่าอย่างนั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ อันนี้ก็คือความชอบนะคะของแต่ละคน นะคะ ค่ะคุณยายก็ ชอบทะเบียนรถนะคะท่านผู้ชมแปดห้ากับเก้าแปด แปดเก้านะคะท่านผู้ชมนะคะก็อันนี้ก็ ให้ เอฟ ซี นะคะ ดู นะเป็นแนวทางนะคะที่คุณยายบอกว่าเวลามีรถแปลกๆเข้าบ้าน คือเหมือนมาให้โชคว่าอย่างนั้นนะคะก็ ยายก็ได้ จดไว้แล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับทะเบียนรถนะคะ สองคันซึ่งเป็นเลขตรงกันด้วยนะคะ เพียงแต่ว่าสลับที่สลับตำแหน่งกันอยู่นะคะส่วนตัวเลขก็มีมีด้วยกันหมดทุกตัวนะคะ แต่สลับตำแหน่งกันอยู่นะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ให้ เอฟ ซี นะคะมีโชคกัน ทุกคนทุกท่านนะคะของ อาอายุยายแปดสิบเก้าก็ตรงกันกับทะเบียนรถพอดีนะคะท่านผู้ชมค่ะคลิปนี้แอดมินลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ